อ่ะขึ้นไพ่แหม่มมาเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งนะ โอ้โห แหม่มดอกจิก เอดดอกจิก เป็นผู้หญิงที่เก่ง ทำงานเก่ง มีความสามารถ เขาดีมากเลยค่ะ หนูไม่ต้องกังวลเลย ผู้หญิงคนนี้
อืม
หัวหน้าคนนี้เป็นคนใจดีด้วย และชอบคนทำงาน ไม่ชอบคนประจบสอพอ เพราะเขาเป็นคนทำงาน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ย และเป็นคนตรงไปตรงมา รักความถูกต้อง รักความยุติธรรมด้วย เป็นมิตรกับที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานลูกน้อง ดีมากๆค่ะ เนี่ย ขึ้นไพ่นะคะ แหม่มดอกจิก เอ็ดดอกจิก 10โพแดง หนูสังเกตดูดิที่ผ่านมา เขาดีกับหนู เขาไม่ได้อะไรกับหนูมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะคะ ไพ่นะคะ ยืนยันแบบนี้หนูสบายใจได้เลย เหมือนที่อาจารย์แนะนำหนูในตอนต้นว่า ถ้าเราเน้นเรื่องงาน หนูไม่ต้องสนใจคน เราทำหน้าที่ของเราให้ดีนะคะ รับรองค่ะ ใครก็ทำอะไรได้ไม่ได้ ไม่ต้องกังวลกับปัญหานะคะ เนี่ยที่ทำงานหนูก็ดีนะ เป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำสอนงานหนูได้อย่างดีเลยเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไพ่แจ็คหนึ่งคู่อะหมายถึงที่ปรึกษาเพื่อนคู่คิด หรือเป็นเพื่อนเป็นมิตรในที่ทำงานที่ค่อนข้างให้ความเมตตาเรา สอนเราโดยที่ไม่ดุเรา ไม่ตำหนิเรา แล้วก็เหมือนสอนในลักษณะแบบเหมือนพูดกันในลักษณะเหมือนให้ความสนิทสนมเสมือนเพื่อนด้วยนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่แต่หนูอะด้วยความที่อาจารย์รู้ว่าปรึกษาอาจารย์มาตลอดเนาะแล้วแบบลุงก็เจอคนมาเยอะอย่างเงี้ยลุงก็เลยกลัวๆเขาอยู่ไม่กล้าอะไรกับเขาอยู่ไหนหนูก็อยู่เงียบ
อืม อืม ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวที่ผ่านมาอดีตหมดเคราะห์หมดกรรมไปแล้ว ชีวิตใหม่หนูเกิดขึ้นแล้ว วันนี้ไพ่นะคะ ดีมากแล้วเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ทำนายพื้นดวงชะตาหนูไป ก็ตรงถูกไหม แล้วไพ่ถอดออกมาก็สอดคล้องกันด้วยถูกไหมคะ
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จุดอ่อนของเราคือที่ใจเราเองต้องกำจัดจุดอ่อนเราทิ้งไป หนูเสียเรื่องเดียวคือมีเรื่องเนี่ยที่หนูแคร์ผู้คน ถ้าหนูไม่แคร์คนแล้วเราก็หนูขาการงานหนูจะเจริญก้าวหน้า มีสิทธิ์มีโอกาสในอนาคตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะ
อืม
เราได้ย้ายมาที่ดี อยู่ถูกที่แล้วค่ะตอนนี้ในดวงนะ ทั้งไพ่ทั้งพื้นดวงเลยออกมาแบบสอดคล้องกันมาก
ค่ะ
นะคะ
หนูก็ถามไลน์ของหนูเพราะว่า หนูเพิ่งไปอยู่ใหม่เพื่อความสบายใจของหนูอะเนาะหนูจะกำจัดจุดอ่อนของหนูด้วยกันหนูจะถามเรื่องคนเนี่ยค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว นี่แหละดีแล้วดีแล้วนะคะ อาจารย์เป็นอีกหนึ่งแรงใจนะคะ แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัว มีอะไรนะคะ อาจารย์จะแนะนำอย่างเต็มที่เลยนะคะ เห็นอะไรนะคะ หรือเรื่องไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นจุดอ่อนของหนูแล้วก็อาจารย์จะแนะนำให้หนูพยายามกำจัดมันออกไปนะคะ
ได้
มี
คน
คำถามอะไรถามได้เลยค่ะ
คน คน